สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Battle Cat ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาทำการปราบบอส Story of Legend ทั้ง 5 ด่านแบบ 4 มงกุฎนะครับ ซึ่งนี่คือทีมที่ผมจัดการอุลุลุนวูฟนะ เข้าไปเลย ด่านนี้ก็จะมีพวกกระรอกมนุษย์ทั่วไป แล้วก็เมื่อเราโจมตีฐานนะบอสอุลุลุนจะเกิดมา แล้วก็ส่วนลูกกิกี้มันก็จะมีจิงโจ้ดำ หมูป่าสีแดง แล้วก็นกกระจอกเทศฮะซึ่งเป็นตัวที่น่ารำคาญมาก ซึ่งด่านนี้เนี่ยตอนต้นนะให้เรารีบฟาร์มตังไว้ครับ เพื่อเก็บไปสู้กับลูกน้องมันแล้วก็บอสด้วยนะสีมงกุฎเนี่ยแนะนำให้ปล่อยอุลุลุนวูฟก่อนนะร่าง Awake นะ เพราะร่าง Awake เนี่ยมันจะตีไกลขึ้นนิดนึงนะ ซึ่งทำให้บอสอุลุลุนมาถึงบอสฝั่งตรงข้ามนะ ก็คือมันจะตีเราตีอุลุลุนเราไม่โดนนะหลังจากนี้ก็ฟาร์มเงินต่อไปครับ แล้วก็ซื้อตัว regen ของเราต่อ ถ้าเงินเราพอนะส่วนมอนที่น่ารำคาญก็คือ นกกระจอกเทศนะครับ ซึ่งมันตีไวตีคีแล้วก็ตีแรงด้วยนะ เพราะมันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆครับซึ่งแมวเหล็กก็รับไม่ค่อยอยู่นะ เพราะมันตีคีได้ มันเลยทำให้แมวเหล็กเนี่ยไม่สามารถกันได้อยู่เท่าไหร่นะ ถ้าเจอกับพวกนกกระจอกเทศเนี่ยให้ส่งมิดชิลไปเยอะแล้วก็ส่งตัวตีไกลๆนะ นี่ก็คือบอสนะครับอูรูรุนวูฟคือบอสของด่านเนี่ยแหละนะ แต่ซึ่งมันก็ไม่เหมือนที่จะเป็นบอสเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันตีแค่ตีแรงแล้วก็ตีไกลเฉยๆ ลูกน้องมันน่ารำคาญมากกว่าใช่ไอ้พวกจิงโจ้ดำเนี่ย ผมก็ส่งมีน่ามานะ เป็นตัวที่ตีไกลระดับหนึ่ง แต่ระยะตีมันใกล้ไปหน่อย ใกล้กว่าอุลุลุนนิดนึงไซบอร์กนี่ก็เป็นตัวดีตัวหนึ่งฮะ เป็นตัวที่ตีไกลแล้วก็ตีแรงนะ แต่มันตีช้าหน่อย แต่ cooldown ไวมาก ซึ่งทำให้เราเปลืองตังค์นะฮะพอเราเคลียร์จิงโจ้ดำไปเสร็จนะฮะหมูป่าสีแดงก็จะโผล่มานะฮะ เพื่อทำการเคลียร์ลูกน้องเราอย่างรวดเร็วฮะ เราก็ส่งตัวเคอเรียฮะไปสู้กับมันฮะ ซึ่งเคอเรียเนี่ยมันตีสีแดงฮะ massive damage แถมตีไกลด้วยนะ มันจะทำให้อุลุลุนวูฟตีไม่ค่อยโดนนะ เพราะหมูป่ามันแทงให้อยู่หลังจากนี้พอเราเคลียร์หมูป่าได้สำเร็จนะ ก็จะมีบอสไม่ใช่บอสดินกกระจอกเทศนะโผล่ออกมานะ ซึ่งมันคือบอสรองของด่านนี้นะ เพราะว่าที่ผมพูดไปตอนต้นนั่นแหละนะ มันเป็นตัวที่รำคาญมากนะฮะ ตีขี้รัวๆเลย มันจะทำให้เราเนี่ยโดนเคลียร์ลูกน้องรวดเร็วทำให้อูรุลุนวูฟไปเดินได้ครับผมเลยส่งบามุดไปฮะตีอูรุลุนวูฟให้อย่าให้มันตีฮะ ซึ่งบามุดเนี่ยผมเวล45เองนะ ผมไม่มีหินที่จะอัพเป็นเวล50ได้ มัน หายากมาก ตอนนี้บอสก็ตายนะฮะเหลือแค่นกกระจอกเทศฆ่าบาฮามุดผมไปแล้ว หลังจากนี้ก็ไม่มีบอสเป็นตัวปัญหาในการตีที่สุดแรงนะนกกระจอกเทศตายไปละเหลือแต่การตีฐานนะครับตอนนี้ ซึ่งด่านนี้ก็เคลียร์อย่างง่ายๆครับเพราะว่าเป็นด่านต้นๆนะของ Story of Legend ไปด่านต่อไปกันเลย ยาฮู เกลียดเสียงตัวเองว่ะซึ่งด่านนี้ก็คือ เจอกับบอสริวเนียดัมนะ เปิดมาก็จะเจอบันบันนะฮะซึ่งเราก็ต้องส่งซานโซกับคาเมล่าฮะเพื่อจัดการบันบัน แล้วก็จะมีแมวเหล็กเดินตามหลังมาครับ หลังจากนั้นก็จะมีลูกน้อง ฮิปโป สวรรค์กับ ช้างดำฮะซึ่ง ช้างดำค่อนข้างจะตีแรงฮะในสีมงกุฎเนี่ยแล้วก็ถึกพอสมควรนะ ซึ่งผมเลยเอา Assassin Bear มานะไอหมีดำข้างล่างนั่นนะ บอสมันเป็นสีแดงแล้วก็เลยผมก็เลยเอาเคอเรียมา จากนี้ก็ให้ ซานโซกับคาเมล่าเคลียร์ บันบันก่อนนะ แล้วช้างก็จะเดินตามหลังมาติดนะ ซึ่ง ปัญหาของด่านนี้ก็จะน่าจะเป็น แมวเหล็กนะฮะซึ่ง ผมไม่มีผมไม่ได้ใส่ตัวตีคีมา มันก็เลยน่าจะได้เคลียร์ได้ช้าก่อนหน่อยนะแต่ราเมงมันตีไวฮะมันก็ หมาเหล็กมันเลือดไม่ค่อยเยอะฮะราเมงตีหลายทีก็ตายละ เราควรรีบฆ่ามันก่อนเจอช้างนะฮะเพราะว่าถ้ามันอยู่คู่กันเนี่ยมันก็จะคอมโบนรกฮะ ตอนนี้บอสก็โผล่มาแล้วนะ ซึ่งบันบันก็ยังไม่ตายฮะ เพราะว่าผมน่าจะส่งคาเมล่าแคท น้อยเกินไปนะ ตอนนี้บันบันก็ตายแล้วนะเหลือ ต้องเคลียร์หมาเหล็กกับช้างดำนะ พอเราเคลียร์ได้ครับรีบทำลายกำแพงหมาไปเข้าไปฮะ แล้วจากนั้นก็ ส่งบาฮามุดเข้าไปฮะเพื่อจัดการบอสฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ส่งนะรอเคลียร์พวกหมาเหล็กก่อน เพราะว่ามันจะตามมาทีหลังไง ให้บอสมันตีไปก่อนฮะ โป้ง เห็นไหมมันตี มันจะ one shot นะแต่ราเมงผมต้องไม่ตายฮะราเมงผมเวล60กว่า ผมยิงปืนฟรีครับทำให้บอสตีไม่ได้นะแต่มามันก็เลยตีฟรีฮะ เรียบร้อยฮะบอสแตกแล้ว ด่านนี้มันจะมีหัวแดงมาด้วยนะแต่ผมรีบฆ่าบอสไวเกินไปฮะมันก็เลยโผล่มาไม่ทันครับ จบฮะเรียบร้อย ต่อไป ด่านที่3นะครับสู้กับมีนาครับ ด่านนี้ผมขอปรับความเร็วนะ เพราะว่าด่านนี้มันค่อนข้างนานนะเพราะว่า เราจะไม่ค่อยเข้าถึงบอสได้นะเนี่ยมีนามาแล้วครับ มีนามันตีค่อนข้างไกลครับมันก็อาจจะตีถึงบ้านเราได้ถ้าเรามาไม่รีบบุกเข้าไปนะ ถ้าเรารีบบุกเข้าไปมากก็จะมีหมามากั้นเราครับไม่ให้ เราเข้าไปได้ครับหมาเนี่ยก็ ทุเรศฮะดูครับมันตีไกลพอสมควรนะ ได้ไหมราเมงผมเข้าแทบเข้าถึงตัวไม่ได้นะ ผมก็เลยส่งอุลุนไปนะ อุลุนมันตีค่อนข้างไกลอยู่แล้วก็ส่งมีนามามีนาลาเวก ซึ่งมันตีไกลเหมือนกันฮะเราต้องรีบจัดการหมาแล้วก็รีบจัดการปลาให้ถึงบอสฮะ ถ้าฆ่าไม่ทันก็จะมีช้างสีดำ3ตัวครับโผล่เข้ามานะ ถ้าเราไม่รีบเคลียร์ไวพอก็ มันอาจจะบุกเข้ามาถึง ตรงกลางฮะแล้วก็มีหน้ามันก็จะยิงถึงบ้านเราได้นะ ตอนนี้เราก็รีบบุกเข้าไปครับผม ส่งคาเมล่าอะไรไปฮะนี่ไงช้างตัวที่2มาแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ มีหน้าก็ยังเดินไม่ได้นะก็ อ้าว ตัวรีเจนผมตายหมดแล้ว ตอนนี้ก็หมาแทบจะยังไม่ตายนะนกน่ารำคาญมาแล้วนะ ซึ่ง ถ้าเราจบด่านนี้ช้าฮะจะมีAssassin Bear นะโผล่มาหมีดำนั่นแหละมาเก็บกวาดงานที่เหลือฮะ แล้วเราก็จะแพ้นะถ้าเราไม่รีบจบ ช้างตัวที่3มาแล้วนะ ซึ่งมันยากตรงนี้ฮะเพราะว่าลูกน้องมันน่ารำคาญนะบอสไม่ค่อยโหดนะถ้ามันไม่เดินมาใกล้ใกล้ใกล้ฐานเรามากอะ ไม่ใช่ใกล้ฐานถ้ามันอยู่แถวๆตรงกลางมันก็ยิงถึงฐานบ้านเราได้นะ ตอนนี้ก็หมาถูกเคลียร์ไปแล้วนะ นี่น่าเคลียร์ได้ไม่ก็คาเมล่านะเคลียร์ ช้างตายไป1ตัว ผมส่งมาหาหมดไปตอนไหนวะผมลืมไปแล้ว ตอนนี้นกน่ารำคาญก็มาอีกรอบนะฮะแล้วก็มีหน้ายิงใส่อุลรุนไปนัดหนึ่งนะเคช้างตายไป1ตัว ผมเผลอกดหยุดได้ไงเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ฮะก็แท้งๆไปนะแล้วก็สู้โต้กลับไปให้ได้นะ ถ้าโต้กลับไม่ได้นี่ก็มีหน้าอาจจะถึงตรงกลางเลนแล้วก็ จัดการเราไปได้นะ ตอนนี้ก็ เหลือแค่ช้าง1ตัวกับปลา1ตัวนะแล้วมีหน้าก็ยิงรัวๆ โอเคตอนนี้ช้างตายแล้วเราก็ส่งบาฮมุดไปเลยนะ เพื่อจัดการมีหน้าอย่างรวดเร็วให้ได้ ก็ด่านนี้มีเพียงเท่านี้แหละนะ มันค่อนข้างจะง่ายนะแต่ถ้าเราจัดการลูกน้องมันไม่ได้ก็อาจจะยากระดับหนึ่ง ไปครับ ด่านต่อไป ด่านที่4ฮะเจอกับมูซาชินะ ซึ่งด่านนี้จะเป็นซอมบี้ล้วนๆนะ แล้วก็มีป้อมที่ตี wave ได้แค่นั้นแหละ ด่านนี้ก็มันค่อนข้างนานเหมือนกันนะ ถ้าแบบ ผมก็ไม่ใช่ถ้าแบบเดี๋ยว ผมก็เลย เร่งคลิปวิดีโอเป็นคูณ2เหมือนกันนะ ด่านนี้ก็ผมก็ใช้ตัว กำจัดซอมบี้แล้วก็ใช้สลามมาตี wave ให้มันตีแรงๆนะ ราเมงส่วนราเมงเนี่ยผมเอามาตีฐานนะ เมื่อบอสตายนะ ตอนนี้ก็ใช้ชิกองฮะ ตีพวกซอมบี้ฮะแล้วก็ Assassin Bear นะ ส่วนไอ แมว UFO เนี่ย ไม่ต้องเอามาก็ได้นะ เพราะว่า ถ้าเอามาเนี่ยมันก็ช่วยตีได้อยู่นะ แต่ผม ใส่มาอย่างนั้นแหละ ผม ไม่ได้ปั้นมันเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ส่งแค่สลามแล้วก็ ชิกองไปก็พอนะ ส่วน Assassin Bear เนี่ยมาเคลียร์พวกแมวน้ำจิงโจ้แล้วก็ลิงนะ หรือจระเข้ด้วยก็ได้นะ ตอนนี้ก็ มันยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ โอเคแมวน้ำมาแล้ว แมวน้ำเนี่ยก็ตัวสำคัญระดับหนึ่งฮะมันมี skill feed นะครับ โอเค ตอนนี้ Assassin Bear ได้ฆ่าไปแล้ว บอสก็ตีไปงั้นนะครับ มันก็ตีแรงพอสมควรป้อมยิง wave ไป ป้อมมันยิง wave ตีมันเคลียร์ทุกอย่างได้นะ แต่ถ้าชิกองเราเวลเยอะพอเนี่ย ชิกองเราจะไม่ตายนะ ราเมงก็ด้วยนะ อันนี้ก็ส่งสลามไปนะครับกับ ชิกองไปนะ เพื่อ เคลียร์บอส ก็เราส่งได้แค่นี้นะ เราส่งจิงโจ้มาแล้ว จิงโจ้มุดมา ตี โดนตีไป Assassin Bear ก็ฆ่า อ้าว เรียบร้อยป้อมยิง Assassin Bear ตามหมดเลย อันนี้ก็ รีบเคลียร์ให้เร็วที่สุด ไม่งั้นป้อมก็จะยิงเงี้ย จนแบบ ไอ้ตอน ป้อมนี้จนแมวเราตายหมดนะ แล้วก็ตอนที่เราแบบมีเงินเหลือก็อัพกระเป๋าตังค์ให้มันผลิตเงินไวขึ้นนะ แต่ซอมบี้ก็มันไม่ค่อยเป็นไรอ่ะด่านนี้มันไม่ค่อยยากนะ ถ้าเรามีตัวซอมบี้ดีๆ ซอมบี้ที่ไม่ดีก็ ยากพอสมควร เอา Super Cat มาก็ได้นะ เอามากัน wave แต่มันกันได้ไม่ค่อยดีอ่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่มานะ ด่านนี้ก็ต้องใส่ combo ด้วยนะ ไม่งั้นก็ อาจจะยากระดับหนึ่ง ผมใส่ combo ลด cooldown แล้วก็ combo วิ่งไวมานะ แล้วก็ combo ได้ตังค์ โอเค ตอนนี้บอสตายแล้วนะ เราเหลือแค่ส่ง ราเมงกับชิกองฮะ จบฐานฮะตอนนี้ เพราะตัวอื่นมันเข้าไปตีฐานไงก็โดนป้อมยิง wave ตายนะ เราก็ส่งแค่2ตัวนี้ก็พอ แล้วก็สลามนะ สลามก็ตีแรงนะ 2-3 หมื่นเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็รอฐานแตกฮะ โอเคครับ ด่านต่อไปเลย ยูฮู โอเคครับ ด่านนี้เราจะเจอกับเมชาบันบันนะฮะ ด่านสุดท้ายของStory of Legend นะ ซึ่งด่านนี้เราก็กดอัพกระเป๋าไปสัก2ขั้นนะ แล้วก็เอา combo ด่านนี้ต้องแนะนำให้เอา combo มานะ combo แบบปล่อยตัวไว แล้วก็ ถึกด้วยก็ดีนะ แบบ combo แบบผมนี่ก็ได้นะ พอเราอัพกระเป๋า2ขั้นใช่ไหม แล้วก็เก็บตังค์เรามาสู้กับริวบันบันนะ พอเราฆ่าริวบันบันได้เนี่ย พอเราแล้วมันจะไม่มีตัวอะไรมาอีกนะ ถ้าเราไปตีฐานเนี่ย บอสก็จะโผล่มานะ ตีฐานแบบเลือดลดไปสัก 2-3 แสนนะ ตอนนี้เราก็ปล่อยแค่ เนโคแดนเซอร์กับซันโซฮะ เพื่อ slow แล้วก็ freeze นะ เพื่อ slow กับ freeze บอสด้วยนะ เพราะว่าบอสมันเป็นตัวบินนะ แล้วก็ตัวอื่นก็ส่งมาด้วยฮะ เอามาแทงสักหน่อย แล้วก็เอา คาเมล่าฮะ แล้วก็เคอเรียมา คาเมล่าเนี่ยเอามาสู้กับบอสนะ ส่วนเคอเรียเอามาสู้กับลูกน้องที่มันเป็น สีดำกับแองเจิลนะ แล้วก็งูแดงด้วย ถ้าเราฆ่า ริวบันบันไปได้เนี่ย เราก็จะได้ตังค์มาแค่สัก 2,000 นะ มันก็น้อยอยู่ เราก็แค่พอเราฆ่า ริวบันบันไปได้เนี่ย เราก็ต้อง ปล่อยเคอเรียนะ แล้วก็ปล่อยคาเมล่าฮะ เพราะว่า ในโคแดนเซอร์เราปล่อยไม่มากพอเนี่ย มันก็อาจโอกาสจะ freeze บอสมันก็สูงนะ เพราะเนี่ยมันค่อนข้างต่อยแรงนะ เราก็เลยเอา freeze มานะ ผมเอาป้อมยิง slow มาให้บอสมัน slow หน่อย แล้วก็บอสนะฮะ ต่อยแรงมากนะ ปล่อย โกแทงผม2ทีก็ตายแล้ว ตอนนี้บอสโดน freeze นะ เห็นไหม มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะ พอมันโดน freeze เนี่ย knockback เป็น1หมาดำเริ่มมาแล้วนะ หมาดำหมาเอ็งโจ นะหมาเอ็งโจมาแล้ว อันนี้ก็เราก็แค่ตีลูกน้องมันนะฮะ อย่าให้มันมาขวางเนโคแดนเซอร์ตีนะ ถ้าเนโคแดนเซอร์ไม่ได้ตีบอสเนี่ย บอสจะไม่โดน freeze แล้วก็จะต่อยเรารัวๆอย่างนี้นะ พอ freeze ได้มันก็เป็นง่ายสบายเลย พอเราเงินเยอะฮะ แล้วก็ค่อย ส่งบามุดไปนะ ตอนนี้เงินเราเหลือเฟือแล้ว รอให้แบบ ช่องมันปล่อยได้ก่อนนะ ตอนนี้ นี่ผมยังปล่อยแมวไม่ได้นะ มันเต็มนะ ผมเผลอกด แมวตัวอื่นไปด้วย มันก็เลยเต็ม ตอนนี้ผมกะว่าจะปล่อยบามุดนะ แต่ ช่องมันเต็ม เห็นไหม ผมกดคลิกบามุดรัวๆเลยนะ ผมรอหมาดำมาฆ่าแมวสักตัวหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้หมาดำได้ฆ่าแมวสักตัวหนึ่งไปแล้ว แล้วผมส่งบาฮามุดไปให้ตีบอส เพียงแค่2ทีเท่านั้น บอสก็ตายแล้ว ตอนนี้เราก็เหลือแค่จบฐานนะ บอสนี่มันไม่ค่อยยากนะ ถ้าเราเคลียร์ลูกน้องตอนที่แบบ ในโคแดนเซอร์กำลังจะ freeze ให้นะ พอเคลียร์ได้แบบด่านนี้ก็ easy เลย ด่านสุดท้ายจบแล้ว คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย เย้.